ปวงประชาร่มเย็นเป็นสุข
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือแหล่งค้นคว้าหาความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ของเกษตรกร ซึ่งสืบเนื่องจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งหวังพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎร ให้สามารถช่วยเหลือพึ่งตนเองได้ โดยวิธีการหนึ่งที่ทรงเห็นว่าได้เรียนรู้และพบเห็นด้วยประสบการณ์ตนเองนั้น เป็นการสร้างการเรียนรู้ในการพัฒนาชนบท ด้วยเหตุนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานพระราชดำริให้มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่ง
แนวพระราชดำริในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้งหกแห่งเนี่ย โดย หลักสำคัญสำคัญก็จะมีเรื่องของเนื่องจากสภาพ ภูมิประเทศหรือภูมิสังคมของแต่ละศูนย์เนี่ยแตกต่างกัน งานศึกษาทดลองวิจัยหรืองานวิชาการของศูนย์เนี่ย โดยมากแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้เน้นในงานวิจัยในเชิงลึกเหมือนห้องแลบหรืออะไรนะครับอาจจะมีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็น เป็นการศึกษาทดลองวิจัยที่อาจจะต่อยอดกับสาขา นั้นๆในทางในทางวิชาการ แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยกรอบในการทำงานเนี่ยพยายามให้เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวชาวบ้าน แล้วก็ ความรู้หรือประสบการณ์ ของ หน่วยงานต่างๆหรือพี่น้องประชาชนมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็พยายามจะทำให้ออกมาเป็นรูปแบบที่ถ่ายทอดให้ความรู้กันได้ง่ายนะครับ
หนึ่งในหกศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
สำหรับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทานแนวพระราชดำรินะครับให้ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารให้ได้ผลเป็นหลักโดยต้นทางเป็นการศึกษาด้านป่าไม้ปลายทางเป็นการศึกษาด้านการประมงระหว่างทางเป็นด้านเกษตรกรรมปศุสัตว์โคนมและก็เกษตรอุตสาหกรรมครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้เนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยพระองค์ท่านทรงเลือกพื้นที่ด้วยพระองค์เองนะที่ว่า เป็นที่ตั้งของศูนย์มีพื้นที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ไร่นะครับพระองค์ท่านเสด็จทรงงานในศูนย์เนี่ยถึงแปดครั้งนะฮะหลังจากมี พระราชดำรินะฮะให้ก่อตั้งศูนย์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็เสด็จอีกแปดครั้งแล้วก็จะติดตามนะฮะมาทรงงานติดตามถามไถ่ที่พระองค์ท่านพระราชทานพระดำริไว้ทุกครั้งนะครับ
ผลสำเร็จในปัจจุบันที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อันเกิดจากพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยในด้านของทรัพยากรธรรมชาติด้านป่าไม้นะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า ในพื้นที่ต้นน้ำของห้วยฮ่องไคร้นะฮะ มีปริมาณต้นไม้นะครับเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน นอกจากนั้น ชนิด ความหลากหลายของชนิดพืชก็เพิ่มมากขึ้นนะฮะป่าฟื้นขึ้นมาแล้วก็มี สัตว์เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับคือทั้งพืชพันธุ์นะทางด้านของต้นไม้ดอกไม้นะฮะแล้วก็ สัตว์ ก็เพิ่มขึ้น
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหกแห่ง ทำหน้าที่เสมือนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เพื่อเป็นศูนย์รวมของการศึกษาค้นคว้า ทดลอง วิจัย และแสวงหาแนวทางวิธีการพัฒนาด้านต่างๆ ที่เหมาะสม สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม และการประกอบอาชีพของราษฎรที่อาศัยอยู่ในภูมิประเทศนั้นๆ
ก็เรียนเชิญนะครับถ้าเกิดท่านที่ผู้สนใจก็สามารถติดต่อได้กับศูนย์ศึกษาการพัฒนาทั้งหกแห่งงานของแต่ละหกศูนย์เนี่ยก็จะมี โดยทั่วไปก็จะมีลักษณะโดดเด่นตามลักษณะภูมิประเทศเรื่อง ดินเรื่องน้ำเรื่องการเกษตรเรื่องประมง ครับก็จะเป็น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  จุดที่ คนที่สนใจหรือมีลักษณะคล้ายๆกับศูนย์นั้นเข้าไปเยี่ยมชมและศึกษาได้ครับ